ชาวประมงกำลังออกหาปลานะคะ ที่ริมชายหาดจังหวัดตราด เมื่อคืนนี้น้ำจะขึ้นสูงมาก ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้ว มองเห็นชายหาดให้เดินได้ วิธีของชาวประมงค่ะ เจ้าหน้าที่รีสอร์ทที่นี่ก็บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นวิถีของชาวประมง แล้วก็รีสอร์ทแบบธรรมชาติเหมือนโฮมสเตย์ น้ำทะเลช่วงนี้ก็จะออกสีเขียว สีไม่ค่อยใสนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าฤดูมรสุม แต่ว่าหาดทรายขาวสวยละเอียด ตัดกับทิวสนสวยมากค่ะ เสียอย่างเดียว อาจจะมีขยะบ้าง ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะหรือว่าเป็นอ่าวนะคะ แต่คิดว่าคงจะเป็นอ่าว อ่าวเล็กๆ เป็นพื้นที่ยื่นออกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนไกลๆเห็นไกลๆนู่นน่าจะเป็นเกาะ สุดปลายฟ้าที่มองเห็นไกลๆนู่น น่าจะเป็นเกาะ เป็นเกาะ โอ้ยเรือประมงเยอะมากเลยค่ะ ได้เวลาออกทำมาหากิน ตามวิถีชาวประมง ออกมาเดินทั้งชุดนอนเลยค่ะวันนี้